สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันเมื่อวานลืมเสียบไมค์ครับ วันนี้หัวข้อเรื่องแท่นบูชา ก่อนเราจะดูแท่นบูชาเรามาดูคอมเมนต์หน่อยนึงครับ ยุติธรรม ผม เวลา มีคนชมต้องมาโชว์ ครับ คุณเอมวิภา คุณวิภาบอกว่า well explained นะครับโหขอบคุณครับ คุณแอนติโมยบอกว่า เอเมน นะครับ แล้วก็ คุณฮันนี่บอกเอเมน พระคำวันนี้เตือนให้รู้ว่าตราบใดที่เรามีความเชื่อ พระองค์จะไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ แล้วก็คุณสันนิรักษ์บอกความยุติธรรมขึ้นอยู่กับใครตัดสินนะระหว่างคนกับพระเจ้า เชื่อว่าพระเจ้าไม่ลำเอียงนะครับ นั้น ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ เราจะต้องตีความกันอีกแล้ว แท่นบูชาครับ ก่อนอื่นเราอธิษฐานก่อน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันให้เราเข้าใจ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน แท่นบูชาคืออะไรครับ ดูวิกิพีเดียกันดีกว่า เขาบอกงี้ แท่นบูชา เป็นโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ เรายังไม่ได้อ่านพี่เลยเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนอ่านพระคัมภีร์ก่อนครับ เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอน พระคัมภีร์บอกเราว่า ขอเปิดพระคัมภีร์ก่อนนะครับ เรื่องนี้โยชูวารู้รื้อฟื้นพันธสัญญานะ และโยชูวาได้สร้างแท่นบูชาที่ภูเขา เอบาลถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชา ประชาชนอิสราเอลตามที่จารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสว่าแท่นบูชาทำด้วยหินล้วน ซึ่งไม่มีใครใช้เครื่องมือเหล็กตกแต่งเลยนะครับ เครื่องแท่นบูชาต้องทำหินล้วนนะไม่มีการตกแต่งนะครับ นั้นหินก้อนนั้นจะต้องสวยงามได้ที่นะ เอาละครับโยชูวาสร้างแท่นบูชาครับ แท่นบูชาคืออะไรคือสิ่งที่ เขาจะนำเครื่องเผาบูชาไป บนนั้น ถวายแด่พระเจ้านะครับ ดังนั้นเรามาดูแท่นบูชาก่อน ปัจจุบันนี้ แท่นบูชานะครับ ก็คือไอ้โต๊ะตัวนี้ครับ ที่เราเห็นในรูปเนี่ยนะ อันนี้มาจากวิกิพีเดียนะครับ เขาบอกว่าเป็นโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้วางสิ่งของใช้ในพิธีมิสซาและในคริสตศาสนสถานนะครับ ต้องจัดวางไว้ให้เด่นที่สุดในโบสถ์ไม่ใช่เป็นโต๊ะวางสิ่งของจิปาถะ แท่นบูชาใช้วางผ้ารองศีลผ้าเช็ด โอ้ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นโต๊ะที่ สมัยเนี้ยวางอยู่ในโบสถ์ใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกด้วยนะข้างล่างนะเขาบอกแท่นบูชาปกติมี2แบบคือติดอยู่กับที่โบสถ์ทุกแห่งควรมี นะครับแล้วอย่างที่2แท่นบูชาแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ โอ้เรื่องแท่นบูชานี่ ยาวเลยนะแต่ว่า คราวนี้ ปัจจุบันเนี่ย เราต้องมีแท่นบูชาไหม เรากลับไปตรงสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาไปที่ไหนใช่ไหมครับเขามีแท่นบูชา เพื่อเขาจะถวายบูชาแด่พระเจ้านะครับ การถวาย การเผาเครื่องถวายบูชานี่ก็คือเป็นการไถ่ความผิดของเขา นะครับ ดังนั้นสมัยนี้ประยุกต์เข้ามาแท่นบูชาก็อยู่ในโบสถ์นะครับ แล้วก็มีบางคนร้องเป็นเพลงนะแท่นบูชาในดวงใจนะครับ ให้ไปที่แท่นบูชาไปหาพระเจ้าและเราขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์เรา เลยมีแท่นบูชาเคลื่อนที่ของเราเองเลยนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนถ้าการสร้างแท่นบูชาก็คือ ถ้าจะเปรียบสมัยนี้ก็เหมือนการสร้างโบสถ์เลยนะครับสร้างที่จะถวายบูชาแด่พระเจ้าแล้วก็ สร้างที่ไหนนะครับคนก็ไปที่นั่นกัน แล้วก็ ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ทุกวันนี้แท่นบูชาคืออะไรครับ ตอบมานะ มันอาจจะอยู่ในโบสถ์ไหม นะครับ แล้วก็การสร้างแท่นบูชา ถ้าสมัยนี้นะครับ ใครประสบความสำเร็จแล้วต้องมาสร้างแท่นบูชากันคนละอันคงจะมีแท่นบูชาเยอะมากนะ เหมือนภาพนึงครับว่า ทุกคนก็อยากจะสร้างคริสตจักรนะ เราก็สร้างคริสตจักรกันคนละอันนะครับ ก็เลยมีคริสตจักรเยอะนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่กระจุกตัวกันอยู่นะถือว่าดีนะครับ เรามีคริสตจักรที่กระจายอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ใกล้ไหนไปนั่นนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาดูแท่นบูชาแบบนี้ก่อนเราดูพระคัมภีร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วดูว่าเราจะได้อะไรกัน พระคัมภีร์ใช้คำนี้ครับว่า แท่นบูชา ไม่มา เดี๋ยวกันนะโอเค โยชูวาได้สร้างแท่นบูชาที่ภูเขาใช่ไหมครับถวายแด่พระเจ้า สร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้านะครับดังที่โมเสสผู้รับใช้ จารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ ให้เป็นแท่นบูชาทำด้วยหินล้วนซึ่งไม่มีใครใช้เครื่องมือเหล็กตกแต่งเลยนะครับ แท่นบูชา หลังๆมามีการตกเป็นบ่วงแล้วดัก คนด้วยอิสราเอลด้วยนะเพราะว่า คนอิสราเอลก็ไปแท่นบูชาแล้วก็ถวายอะไรก็ไม่รู้ หมายถึงให้พระอื่นก็ใช้แท่นบูชานะครับ ดังนั้นบนภูเขามีแท่นบูชาเราเรียกว่าปูชนียสถานสูงนะ กลายเป็นว่าบูชาใครก็ได้ แล้ววันนี้ครับแท่นบูชาหมายถึงอะไรสำหรับเรา ถ้าแท่นบูชาคือที่ที่เรามาเข้าเฝ้าพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครับ ไปที่นั่นแล้วก็ สรรเสริญพระเจ้าบูชาพระเจ้า แต่ว่าทุกวันนี้แท่นบูชามันเป็นความหมายของการที่เขา เอาสิ่งที่เขาจะถวายแก่พระเจ้าครับมาถวายบนนั้น แท่นบูชาคือ ที่ที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัว มีความผิดสารภาพความผิดของเรากับพระเจ้าให้พระเจ้าชำระเรา มีสิ่งใดที่อยากจะขอบคุณพระเจ้า ถวาย ชีวิตตัวเองถวาย สิ่งที่ตัวเองมีเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ดังนั้นทุกวันนี้ครับแท่นบูชาอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในห้องนอนของคุณอยู่ในบ้านคุณ อยู่ในที่ที่คุณคุกเข่าเข้าหาพระเจ้า และเมื่อแท่นบูชามันอยู่ได้กับเราทุกที่ การสร้างแท่นบูชาเหมือนสมัยก่อนดูเหมือนจะไม่จำเป็นแล้ว เหมือนพระเยซูคริสต์บอกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่บ่อน้ำจำได้ไหมครับบอกว่าผู้หญิงสมาเรียว่า วันหนึ่งคุณจะไม่จำเป็นต้องไปที่ภูเขานั้นภูเขานี้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ ผู้ที่จะเข้ามาหาพระเจ้ามานมัสการพระเจ้ามาที่แท่นบูชาต้องมาด้วยจิตวิญญาณและความจริง วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับแท่นบูชาของคุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณจะทำอะไรที่แท่นบูชานั้น ทำบ่อยแค่ไหน เป็นคำถามที่เราทุกคนทราบคำตอบดีนะ ขอพระเจ้าช่วยเราในการที่จะ รู้ว่าเมื่อไหร่เป็นเวลาที่เราต้องไปที่แท่นบูชา และเราสามารถที่จะอยู่กับพระเจ้าที่แท่นบูชานั้น โดยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีคนกลางเลยครับ เข้าไปได้โดยตรงคุยกับพระเจ้า แล้วก็ใช้เวลาที่แท่นบูชานั่นแหละครับ ที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าทำมาที่จะขอพระเจ้าที่จะชำระตัวเราเองเมื่อเราทำผิด สอนเราที่แท่นบูชานั้น ดังนั้นวันนี้ ที่นี่ก็เป็นเหมือนแท่นบูชาเหมือนกันครับที่คุณจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันได้ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับแท่นบูชาที่เราได้มี ได้ใช้ที่นี้เป็นที่ที่เราจะถวายสรรเสริญแด่พระองค์จะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์จะขอบคุณพระองค์และจะสารภาพความผิดบาปของเราต่อหน้าพระองค์ และวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดฟังขอพระองค์ทรงตอบ และขอพระองค์ทรงชำระเราทุกคนให้บริสุทธิ์ให้เหมาะสมที่จะอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ได้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ